อยู่ป่าเห็ดพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย คันบ่มามื้อหนึ่งก็ได้ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เป็นตาพี่บัวมาทุกมื้อบ่ ขนาดมาเกือบทุกมื้อเด้ค่ะทุกคน นี่ โอ้ย เบิ่งแหน่ล่ะ เบิ่ง ขนาดมาเกือบทุกมื้อเด้นี่ทุกคน เดี๋ยวพี่บัวตัดฮากเพิ่นก่อน เบิ่งแหน่ล่ะ แก่ แต่พี่บัวก็สิเอาอยู่ พี่บัวสิเอาอยู่ค่ะ <laughs> ถึงสิแก่กับพี่บัวก็สิเอานะคะทุกคน มันหายากเนาะค่ะ ปีนี้เห็ดหายาก เดี๋ยวไปต่อค่ะเพื่อนๆค่ะ เจออีกแล้วดอกหนึ่งทุกคน นี่ นี่ค่ะ ใบเพิ่นบ่ค่ะเพื่อนๆ เพิ่นสีแดงคือใบไม้ คือใบตองเหลืองนี่เด้อค่ะทุกคนนี่ บ่หาดีๆ บ่เห็นเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็เกือบแก่ละค่ะเพื่อนๆ นี่ขาบ่งามสับหนอน ขาเป็นหนอนค่ะ เดี๋ยวพี่บัวสิเก็บเอาแต่ดอก ตัดเอาแต่ดอกเพิ่นนะคะ เดี๋ยวไปต่อค่ะเพื่อนๆค่ะ เจออีกแล้วดอกหนึ่งเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ดอกนี่คือสิแก่ดี ดีอยู่ เดี๋ยวพี่บัวสิตัดเอาฮากออกนะคะเพื่อนๆ โอ้ อันนี้ดีค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ดีค่ะ นี่ ดอกอ่อนอยู่ค่ะเพื่อนๆ ดอกอ่อนอยู่ เดี๋ยวไปต่อค่ะทุกคน เห็นแล้วอีกดอกหนึ่ง มาเบิ่งเห็ดอีหยังนี่คะ เห็ดหยังนี่ โอ้ เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้งขาลายค่ะทุกคน เห็ดเผิ้งขาลาย พี่บัวสิมาแค่บริเวณนี้นะคะ อ่างนี่ค่ะทุกคน มื้อนี้ เพราะว่าอันไปฝั่งพุ้นป่าใหญ่มันบ่ค่อยมีเห็ดนะคะทุกคน พี่บัวก็เลยสิเลาะแค่นี้ได้จักสองสามดอก พอได้ไปผัดให้แฟนกินนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปต่อค่ะทุกคน เพื่อนๆ มาเบิ่งเห็ดถ่าน เบิ่งเห็ดถ่าน เห็ดถ่านพี่น้องเอ้ย เห็ดถ่านค่ะทุกคน เห็ดถ่าน ดอกจังซี่ค่ะ แต่ว่าพี่บัวบ่เอาเด้อค่ะ พี่บัวบ่เอาไปค่ะทุกคน พี่บัวบ่เก็บจักเทื่อนะคะเพื่อนๆ อันในหนังสือเพิ่นว่า ungenießbar ungenießbar หมายถึงว่าบ่แซ่บนะคะเพื่อนๆ ไปต่อค่ะเพื่อนๆ มาพ้อเห็ดขอนสนพี่น้อง เอาจักหน่อยก่อน นี่ค่ะ เห็ดขอนสนค่ะเพื่อนๆ โอ้ย คือออกคือแน่นแท้คะ อู้ นี่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ กินแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง พี่บัวมักมักเด้อค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นสิออกในตอจั่งซี้เด้อค่ะทุกคนนี่ ปีนี้บ่ค่อยมีค่ะทุกคน ปีนี้บ่ค่อยออกนะคะ นี่ นี่กำลังอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดกระด้างนี่ เห็ดกระด้างเทียบบ่ได้เลยค่ะ บ่ต้องเอามาเทียบเลยค่ะ เห็ดกระด้างเฮาบ้านเฮานะ เพราะว่าเห็ดกระด้างนี่ เพิ่นสิแข็งนะคะทุกคน เพิ่นสิแข็ง แต่ว่าเห็ดขอนสนนี่ เพิ่นสิอ่อนไปทั้งดอกเลยนะคะเพื่อนๆ เพิ่นสิแซ่บไปทั้งดอกเลย พี่บัวมักกินแฮงๆ พี่บัวเก็บทุกปีแหละค่ะ นี่เก็บเอา เก็บเอาจั่งซี้ค่ะทุกคน นี่ ที่ออกอ้อมตออยู่นี่ค่ะนี่ เอาส่ำนี้ก็พอนะคะ อันรอบนี่ ปกติแล้วเห็ดขอนสนนี่ ออกมันง้างตอง้างแผ่นดินพี่น้องเอ้ย ปกติแล้วอยู่ฝั่งพุ้น แต่ว่าฝั่งนี้พี่บัวหัวกำเห็นนี่แหละ เนี่ย อันอยู่ฝั่งพุ้น ฝั่งป่าใหญ่ ออกคักอีหลีเด้พี่น้อง เห็ดเนี่ย เห็ดขอนสนเนี่ย แต่ว่าปีนี้บ่มีค่ะ บ่เห็น ดินแห้งคักอีหลี ดินแห้งแห้ง เบิ่งนี่ล่ะค่ะทุกคน นี่แหม นี่แหม เว้ย สับสับสับ ตำป่นเด้อค่ะ ปิ้งตำป่นแฮงแซ่บค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย เอาก่อนค่ะทุกคน นี่ นี่ เลือกเอาแต่ดอกสวยๆ เพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นก็มีแต่ดอกสวยๆ นี่ล่ะนี่ สะอาดคือหยังนี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สะอาดคือหยังนี่ บ่ได้อยู่นำดินนำดอน บ่ได้เกิดนำหญ้านำหยังดอก ไปต่อค่ะทุกคน ไปอีกหน่อยหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ใกล้สุดแล้ว เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเห็ด เบิ่งเห็ดพี่น้องเอ้ย นี่กำลังอ่อนนี่ค่ะ นี่ แต่ว่าในหนังสือว่ากินได้เด้อค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แต่ว่าพี่บัวบ่ทันเคยกินจักเทื่อนะคะ เพิ่นก็สิมีลักษณะคือเห็ดบานค่ำนะคะทุกคน เพิ่นก็สิขึ้นนำกอไม้จั่งซี้ค่ะนี่ เพิ่นคือเห็ดบานค่ำมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เป็นตาหมกแซ่บไหม นี่ไหม มันก็เห็ดบานค่ำล่ะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยค่ำๆ จักหน่อยเพิ่นก็สิบาน บานแฮงนะคะเพื่อนๆ นี่ล่ะค่ะ อันเฮาก็เห็ดหลายเส้นหลายๆ สิ่งเลย หลายอย่างเฮาที่เฮาเห็นมานะคะเพื่อนๆ เฮาก็อันใดกินได้ มั่นใจว่ากินได้เฮาก็เก็บนะคะ ทุกคน อันใดบ่มั่นใจว่าเฮากินได้เฮาก็บ่เก็บนะคะ เพราะว่าเฮาก็ มันอันตุยมันบ่ตุยหรอกค่ะ การกินเห็ดนะคะ มันก็มีอยู่ชนิดเดียวที่กินแล้วตุยนะคะ พิษรุนแรง แต่ว่ามันเฮ็ดให้เฮาป่วย อาการป่วยก็คือการฮาก การเวียนหัว อีหยังจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็บ่เก็บสุ่มสี่สุ่มห้านะคะเพื่อนๆ ก่อนสิเก็บเห็ดก็ต้องเรียนรู้ก่อนนะคะเพื่อนๆ คะ ส่วนพี่บัวหรือพี่บัวเรียนรู้มาจากคนเยอรมันเด้อค่ะ เพราะว่ามันสิมีวิดีโอหนึ่งของเพิ่นเป็นครูนะคะ เป็นครูสอนเรื่องธรรมชาติ เรื่องเห็ด เรื่องอีหยังซี้ เพิ่นสอน พี่บัวก็เรียนเอาจากตรงนั้น แล้วเพิ่นสอนละเอียดมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ส่ำนี้ค่ะ พี่บัวขอบคุณหลายๆ ในการรับชม และก็เป็นกำลังใจให้พี่บัวตลอดมา พี่บัวเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ